ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ เป็นทริปปลาช่อนนะครับบุฟเฟ่บุฟเฟ่ <coughs> บ่อประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ไร่นะครับ เดี๋ยววันนี้มีคันมาทดสอบด้วยนะครับ เป็น คัน Beast นะครับ spin weight แปดสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองกับปลาช่อนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สำหรับคันรุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อ น้ำหนักเหยื่อนะครับ ที่เขาระบุไว้ก็คือ ห้าถึงสิบแปด กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหยื่อสำหรับงานปลาช่อนนี่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ก็วันนี้ผมจะใส่สาย มัตตาลินะครับ วันนี้ใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ กับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ สายหน้า สามสิบ ปอนด์นะครับรีโว ครับ กิฟก็เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็น่าจะพอแล้วส่วนเนื้อเหยื่อก็เป็น พวกปลายยางนะครับ ตัวนี้เป็นมันเชอร์ ก็กระดี่ยีสนะครับ วันนี้เตรียมมาสำหรับงานปลาช่อน แล้วก็ พวกปลายางแพทเล่นะครับ วันนี้ก็มาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีนาทีทองแจกในช่วงเช้า ยี่สิบ ตัว แล้วก็ช่วงบ่าย ยี่สิบ ตัวนะครับ ถ้าปลาเยอะนะครับ เราต้องแย่งเขาดูว่าวันนี้จะได้นาทีทองไหมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ มาครับ เดี๋ยวในช่วงเช้านะครับ จะใช้เป็นพวก กระดี่ยางนะครับ ซูกินี่ ดูตัวใหญ่ ครับ ตัวนี้หกเซน ครับ หมดยังพี่ หมดตัวยัง เห็นจั่วขึ้นมาหลายตัวแล้ว <laughs> น้ำประมาณเมตรนิดๆนะครับ ปลาค่อนข้างแน่นนะครับ ดูจาก ตรงนี้คือจิบหนาตัวมาก โดนแล้วนะ ไม้ที่สอง ติดเชือก เปิดเกมนะครับตัวนี้ โลกว่านะ ซูกินี่นะครับตัวนี้กัดไก่
ใหญ่
ปลาเล็ก
ลอกใหม่เหรอ
ฮะ
ลอกใหม่เหรอ
ลอกใหม่ <laughs> ลอกใหม่คันใหม่ <laughs> เดี๋ยวเยอะสวิงหน่อยนิดนึง
ยืดมันไม่ยืดใหญ่แล้วไม่ได้เล็กเลย โตไม่ไง กุ้งก็เยอะไม่น่าหัวโตนะ
อืม
ไม่อ้วนเลยอ่ะ กุ้งเยอะอยู่น่าอ้วน
แล้วพี่เหมียวมาปลากัดดีไว้ตรงนี้เว้ย
ผมหลุดอ่ะ
<laughs> นี่
เลี้ยวไปจากซ้ายขวาได้
มาแล้ว เงียบไปนาน หลุดหลุดหลุดตัวนี้
อ๋อนี่อีกแล้ว
ใช่ด้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วแต่แม่งกัดเหมือนปลาช่อนเลยนะ
อืม เดี๋ยวเกี่ยวท้องไง
ใครเอาปลานิลอีกวะเนี่ย ว่าตัวนี้ตัวเล็ก
เออ
โหสาเลี้ยง
โธ่
แล้วไม่แถเลยนะ
เปล่าครับเปล่า ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ หาเรื่อง
เหมียวว่าช้อนเอาเลยเนี่ยห้าตัวสิบห้าตัวที่เหลือเนี่ยมันฝูงเลยอะ
ใช่ ชอบเดียวหมด
หมดเลยรางวัลอะ
งั้นแม่มันน่าจะไปมั้ง
ไปแล้ว
ฮัลโหล นี่แม่สิบ เล่นสิบอันนี้
อืม
เหลืออีกสิบตัวนะครับ สิบเอ็ดกำลังจะขึ้นข้างผม
ขึ้นเปล่า
แค่นี้
แถวนี้ ไม่เอาสิ เข้าไปทำไม โอ้โห หนึบเลย เข้าไปแล้วหนึบเลยนะ ไปแล้วมั้งพี่เหมียว
อยู่อยู่
อยู่ไหม เออ อยู่เว้ย
อยู่ดิอยู่
เรียบร้อย ขอบคุณครับ
โอ้กินกระดิ่งด้วย
สิบเอ็ดขึ้นแล้วนะครับเหลืออีกเก้านะครับ
มานาทีทองช่วงบ่ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองเดินหา ตีปลาจิบ ว่าจะกินหรือเปล่า ตรงที่คนเงียบๆนะ ตรงที่ไม่มีคนนะครับ ตีปลาจิบ บางทีเขาตีกันแต่กระดีเหล็กนะ ปลายางมันเชอร์ action แปลกๆ ปลาไม่เคยเจอนะ โอ้ยช่อนช่อน ช่อนใหญ่นะ ติดไปปากนิดเดียวเอง เรียบร้อยโอ้โห วันนี้โลกว่านะ กินแพดเล่ ใสสวย ครับ กัดไปยางแพดเล่นะ ติดปากเลย โอเค ได้ผลนะครับเดินตีประจิบนะ ต้องมีตัวที่ยังไม่กัด นี่นะครับของงานโอ้โห ไซส์อ้วนทั้งนั้นเลยนะหกตัวนะครับตอนนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นทริปที่ ว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเพราะว่าปลาค่อนข้างที่จะเลือกเหยื่อนะครับพอสมควรนะครับก็ เราต้องไล่เหยื่อนะครับก็วันนี้คันบีสนะครับสปิน นะครับทั้งวันนะครับใช้ได้ทั้งปลายยางกระดีเหล็กกระดียางนะครับน้ำหนักเหยื่อ ตามเวทที่ระบุไว้นะครับ ห้าถึงสิบแปด กรัมนะครับยังไงฝากติดตามผลงานที่ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่องทาง YouTube ด้วยครับ